กาแฟหน่อยไหม จะได้สดชื่น
ขอบคุณค่ะพี่นัท ถ้าฟางไม่มีพี่นัทเนี่ยฟางแย่แน่เลย <laughs> จริงๆคุณนนท์ไม่ต้องมาส่งฟางก็ได้นะคะฟางเกรงใจอะ
ผมจะปล่อยผู้หญิงที่ทั้งสาว แล้วก็ทั้งสวย ขึ้นแท็กซี่คนเดียวได้ยังไงล่ะครับ จริงไหมคุณนัท
นนท์เขาเจ้าชู้ เขาเห็นผู้หญิงเป็นของเล่น มีผู้หญิงหลายคนที่ต้องมานั่งเสียใจอ่ะ เสียใจจนถึงขนาดต้องฆ่าตัวตายอ่ะ
น้องฟางอยากฟังความจริงไหมล่ะครับ
ค่ะ
ไอ้คุณนัทเนี่ย ไม่ได้ใส่ซื่อเหมือนที่น้องฟางคิดนะครับเขาคิดจะรวยทางลัด เขาเลยเอาน้องสาวเขามาเสนอให้กับผม แต่ว่าผมอ่ะไม่ได้เล่นด้วย
ฟางว่าแล้วเชียวว่าพี่นัทต้องโกหกอะ
ฝีมือของฝนเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะเลย ผมว่านะ เราไปลงทุนเปิดร้านขายขนมกันดีกว่าไหม ฟาง
พี่นัทคะ ลูกค้าเรื่องมากแบบนี้ทุกคนหรือเปล่าคะ
ก็ไม่หรอก พี่จะอธิบายสั้นๆนะ พวกเราเนี่ยเป็น AE ใช่ปะเราต้องทำงานเป็นตัวแทนของลูกค้า คอยบอกความต้องการของลูกค้าให้กับพวกทีมของเราไง
แล้วเวลาอยู่ข้างนอกบริษัทล่ะคะ
ก็ต้องเป็นตัวแทนของบริษัทเสนอการขายที่ถูกใจของลูกค้า และที่สำคัญนะ ต้องปิดการขายให้ได้ด้วย
โห
แต่มาทำงานแรกๆเนี่ย ฟางก็จะงงๆแบบนี้แหละ ทำไปเรื่อยๆเนี่ย เดี๋ยวฟางก็เก่งเอง ไปข้างบนดีกว่าไป ไป <laughs> กาแฟหน่อยไหม จะได้สดชื่น
ขอบคุณค่ะพี่นัท ถ้าฟางไม่มีพี่นัทเนี่ยฟางแย่แน่เลย
เออ คือ
อะไรคะพี่นัท
เย็นนี้เนี่ยหลังเลิกงาน เราไปกินข้าวเย็นด้วยกันไหม ฟังไม่สะดวกเนี่ยไม่เป็นไรหรอกนะ
ใครว่าล่ะคะ แต่ถ้าฟางไปอ่ะพี่นัทต้องเลี้ยงข้าวฟางนะ
ได้เลย ไม่มีปัญหาเลยฟาง
<laughs> ไหนชิมกาแฟสิ ขมอ่ะ ล้อเล่น <laughs> อร่อยมาก
อีกสักแก้ววะ
พอแล้ว
พี่นัทเป็นห่วงฟางเหรอคะ
นิดนึงอะ
ที่กับฝนไม่เคยเห็นพี่นัทเป็นห่วงเลย
ฝนเก่งอยู่แล้วไงพี่ก็เลยไม่ค่อยเป็นห่วง
ไม่ใช่หรอกค่ะ เป็นเพราะพี่นัท ไม่มีใจให้ฝนต่างหาก
พี่ส่งได้แค่นี้นะครับฟาง
จริงๆคุณนนท์ไม่ต้องมาส่งฟางก็ได้นะคะฟางเกรงใจอะ
ผมจะปล่อยให้ผู้หญิงที่ ทั้งสาว สวย ขึ้นแท็กซี่คนเดียวได้ยังไงล่ะครับ จริงไหมครับคุณนัท <sighs> ไม่มีอะไรแล้ว ขอตัวกลับก่อนนะครับ
ฟาง พี่ไม่อยากให้ฟางทำตัวสนิทสนมกับคุณนนท์เลยอะ
ทำไมคะ พี่นัทหึงฟางเหรอคะ
ไม่ใช่แบบนั้นนะฟาง
ก็ดีแล้วค่ะวันนี้ฟางไม่กลับบ้านกับพี่นัทนะคะเดี๋ยวคุณนนท์เขาจะมารับอะค่ะ
ฟาง พี่ขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิ พี่อยากเตือนฟางเรื่องคุณนนท์นะ
พี่นัทเมื่อไหร่พี่จะเลิกวุ่นวายกับฟางอะ อย่าลืมนะคะว่าเราไม่ได้เป็นอะไรกันอะ
ใช่ เราไม่ได้เป็นอะไรกันแต่พี่ชอบฟางมาก พี่ไม่อยากให้ฟางต้องมานั่งเสียใจอ่ะ
ทำไมฟางต้องเสียใจด้วยล่ะคะ
คุณนนท์เขาเจ้าชู้ เขาเห็นผู้หญิงเป็นของเล่น มีผู้หญิงหลายคนที่ต้องมานั่งเสียใจอ่ะ แล้วก็มีบางคน เสียใจจนถึงขนาดต้องฆ่าตัวตายอ่ะ
ไม่ต้องมาพูดเลยฟางไม่เชื่อพี่หรอก
พี่พูดเรื่องจริงนะฟาง พี่รู้จักผู้หญิงคนนั้นดี
หรอคะใครอ่ะสนิทมากไหม
เขาเป็นน้องสาวพี่เองอ่ะ
นี่พี่นัทหึงฟางจนต้องแต่งนิทานหลอกฟางเลยเหรอคะ
ฟังนะฟาง ช่วงแรกๆเนี่ย คุณนนท์เขามีโปรโมชั่น เขาก็จะเปย์ผู้หญิงแบบนี้นี่แหละ แต่พอผ่านไปสักพักแล้วเนี่ย พอเขาเบื่อ เขาก็ทิ้งไปหาคนใหม่
เหรอคะ งั้นเดี๋ยวฟางจะถามคุณนนท์เอง คุณนนท์คะทางนี้ค่ะ
ครับ นี่ คุยอะไรกันอยู่เหรอครับ
พี่นัทเขาบอกว่า น้องสาวเขาต้องฆ่าตัวตายเพราะอกหักจากคุณนนท์ จริงหรือเปล่าคะ
อ๋อ เรื่องนี้เองเหรอครับ น้องฟางอยากฟังความจริงไหมล่ะครับ
ค่ะ
ความจริงก็คือ ไอ้คุณนัทเนี่ย ไม่ได้ใส่ซื่อเหมือนที่น้องฟางคิดนะครับ เขาคิดจะรวยทางลัด เขาเลยเอาน้องสาวเขามาเสนอให้กับผม แต่ว่าผมอ่ะไม่ได้เล่นด้วย เขาก็เลย ผูกใจเจ็บนะครับ ชอบใส่ร้ายผมมาตลอดเลย แต่ผมก็ไม่อยากเอาเรื่องเขาหรอกนะครับ ไม่อยากเห็นใครจะต้องมาตกงาน เพราะไอ้เรื่องบ้าๆแบบนี้ครับ
อืมฟางว่าแล้วเชียวว่าพี่นัทต้องโกหกอ่ะ
อย่าไปสนใจเรื่องนี้เลยครับ เราไปกันเลยดีกว่าไหมครับ
ค่ะ แต่ว่าเดี๋ยวฟางขอเข้าไปเอากระเป๋ากันนะคะ
ได้ครับ
รอแป๊บหนึ่งนะ
ครับ ฮัลโหลไอเค มีเรื่องให้แกต้องจัดการว่ะ
โอ้โอ้
ถ้ามึงยังปากมากอีกคราวหน้ามึงไม่จบแบบนี้แน่ จำไว้นะมึง
ทำอะไรอ่ะ
โอ้
พี่นัท พี่นนท์ใช่ไหม พี่นนท์ทำพี่ใช่ไหม ฝนจะไปแจ้งความ
อย่านะฝน
แล้วเรื่องของฟางล่ะ
ฟางเขาเลือกทางเดินของเขาแล้วอะ
ฝนเข้าใจแล้ว ถ้างั้นเราก็คงทำอะไรไม่ได้ แต่ตอนเนี้ย พี่ต้องไปหาหมอก่อน ฝนจะพาพี่ไปเอง พี่ขับรถไม่ไหวหรอก
โอ้ย
โอ๊ย คุณนนท์
กูบอกให้มึงเอาเด็กออก แต่มึงเสือกเก็บเด็กไว้ แล้วกูต้องทำยังไงวะ
แต่นี่ลูกของคุณนนท์นะคะ
<laughs> ผู้หญิงที่ยอมนอนกับผู้ชายทั้งที่เจอกับผู้ชายแค่ไม่กี่วันน่ะเหรอ กูจะเชื่อได้ยังไงว่าลูกในท้องเป็นลูกของกูอะ
ฟางมีแค่คุณนนท์คนเดียวนะคะ
โอ้ยหนวกหูอะ มึงอะเก็บข้าวเก็บของออกมาจากบ้านกูเหอะ เพราะว่าวันเนี้ย <laughs> จะมีเด็กใหม่มาวะ
อย่าทำแบบนี้กับฟางนะคะคุณนนท์
มึงจะออกไปดีๆ หรือว่า จะให้กูเรียกไอ้เคมาเป็นผัวมึงอีกคนนะฮะ ไป
คุณนนท์
อืม ฝีมือของฝนเนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะเลย อร่อยขึ้นมากด้วย ผมว่านะเราไปลงทุนเปิดร้านขายขนมกันดีกว่าไหม
ขายแบบ homemade ก็ได้ค่ะพี่นัทไม่ต้องมีหน้าร้าน แต่พี่นัทอะต้องไปช่วยฝนทำด้วยนะ
ไม่มีปัญหาเลย ฟาง ฟาง ไม่ได้เจอตั้งนานอ่ะ สบายดีเหรอ
พี่นัท ฟางท้อง
อ้าว ดีใจด้วยนะ
ไอ้นนท์มันทิ้งฟางไปแล้วอ่ะพี่
นี่ แล้ว ฟางทำไงต่ออะ
พี่นัท พี่นัทช่วยรับเป็นพ่อเด็กได้ไหม
คงจะไม่ได้หรอกนะฟาง
ทำไมแกเกี่ยวอะไรด้วย
คนที่ไม่เกี่ยวกับพี่นัทคือเธอไม่ใช่ฉัน
ฟาง พี่กับฝนเนี่ย เราคบกันสักพักแล้ว เรากำลังจะแต่งงานกัน
ไม่จริงอ่ะ พี่รักฟางไม่ใช่นางนี่
เมื่อก่อนน่ะใช่ แต่เธอเองไม่ใช่เหรอ ที่ทิ้งพี่นัทไปหาคุณนนท์น่ะ เธอเลือกคุณนนท์ ทั้งที่พี่นัทก็เตือนเธอแล้ว แต่เธอก็ไม่เคยเชื่อ
พี่นัท ฟางขอโทษ ตอนนี้ฟางกลับมาแล้วอ่ะเราเริ่มต้นกันใหม่นะพี่นัท
ที่ผ่านมา ฉันพยายามหลีกทางให้เธอนะฟาง เพราะฉันเห็นว่าพี่นัท รักเธอจริงๆ แต่เธอต่างหาก ที่ไม่เคยเห็นคุณค่าของพี่นัทเลย เธอเลือกผู้ชายรวย แต่เลว เธอก็ต้องรับผลกรรมแบบนี้แหละ
ไม่จริงใช่ไหมพี่นัท
ไปกันเถอะฝน
พี่นัท